ไป
เต็มมาก
ใช่ค่ะ ก็แอนทำงานที่เอ็มโพเรียม เอ็มคอเทียแล้วก็ทางเดอะมอลล์กรุ๊ปสยามพารากอนมาตลอดหลายปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เป็น The Styler ด้วยค่ะ ก็เลยได้คุ้นเคยกับที่นี่หน่อย
วันนี้น่าจะต้องมีโชว์เพราะพี่ติ๊กบอกว่าเดี๋ยวจะชวนคุณแอนทองไปเดินด้วยกัน
โชว์ด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเป็น legend เราก็มาด้วยกัน
เออตัวมัมกับตัวแดดเนาะ
ตัว mom กับตัว dad ต้องมาแล้วสูงกว่านี้ไม่มีแล้วเขาเรียกว่าสูงวัยกว่านี้ไม่มีแล้ว มีแต่พวกพี่แหละ
มาวันนี้พี่แอนจัดเต็มมาก
ก็แต่งตามธีมของ งานเลยค่ะก็วันนี้มากันแบบ
ค่ะ
ธีมแบบ legend แบบว่าเป็นตำนานความยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วงานเขาก็เปิดใหญ่มากค่ะ
อืม
ค่ะ เป็นการรวมตัวกันที่ยิ่งใหญ่มากครั้งนี้ค่ะ
เป็นไงปกติเป็นลูกค้าอยู่แล้วทั้งแบบทุกอย่างเลย
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ โดยปกติแล้วว่าทางเดอะมอลล์กรุ๊ปเขาก็จะมีการแบบจัดแพ็กเกจหรือการทำให้คนแบบ มาช็อปได้อย่างง่ายดายโดยการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรโมชั่นการสะสม point M Card อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าเขาพยายามแบบพัฒนาทุกปี
ค่ะ
แล้วปีนี้เขาก็มา X กันก็เป็นเรื่องราวที่ดีค่ะ
<laughs> เรื่องราวดีๆของสาวนักช็อปอย่างเราด้วย
ค่ะ ค่ะก็มันก็ดีสำหรับเราเพราะว่าได้ point ได้แต้มเยอะแล้วเราก็ burn point ได้แล้วเราก็สามารถแบบถ้าเกิดดูในเรื่องของโปรโมชั่นของเขาเราจะรู้ว่าแบบถ้าเราตามต่อเนื่องนะคะเราจะรู้มันได้ประโยชน์สำหรับคนช้อปปิ้งอย่างเราค่ะ
ค่ะ อ่า
ดูพี่แอนเหมือนจะอินเรื่องกันเรื่องนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ดูพูดไปเหมือนจะอินไปนะคะเรื่องนี้
<laughs>
อินค่ะเพราะว่าแอนนับ point เก่งมากบางทีแอนยืนกับพนักงานเนี่ยแอนจะคิดได้เร็วกว่าด้วยซ้ำอ่ะ
เออ
เพราะว่า เราเป็นพิธีกร Styler ไงอะไรเงี้ยมันก็จะแบบต้องท่องโปรโมชั่นอยู่ตลอดเวลาเลยก็ค่อนข้างที่จะแบบรู้สิทธิ์ของตัวเองมากกว่าคนอื่นแบบเร็วไม่ใช่มากกว่าคนอื่นแบบได้รวดเร็วกว่า
อืม
ค่ะ
อ่ะฝากพี่แอนเชิญชวนกันนิดนึงค่ะ
ค่ะก็นะคะสิ้นปีแล้วช่วง festive นะคะช่วงเทศกาลก็ใครที่อยากจะมาช้อปปิ้งหาของขวัญหรือหาของเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดูค่ะช็อปมันแน่ๆค่ะ
พี่แอนตอนนี้เห็นรู้ว่าเห็นไปดูละครเวทีมาด้วย
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ พี่แอนบอกว่าอยากจะเล่นละครเวที
เออ
อยากเล่นค่ะ แต่ว่าก็ต้องดูว่ามีจังหวะไหม
เออได้เจอพี่บอยยังคะ
เออ
ตั้งแต่นักข่าวสัมภาษณ์วันนั้นก็ยังไม่ได้เจอยังไม่ได้เจอค่ะ
<laughs> เขายังไม่ได้มีติดต่ออะไรมาหลังบ้านใช่ไหม
ยัง ไม่มีมันคงไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า ทางพี่บอยเขาก็นานๆมีแบบครีมสักเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างแอนเป็นคนที่ชอบดูละครเวทีอยู่แล้ว ก็เป็นลูกค้าเขานะคะ ก็ไปดูในฐานะลูกค้าเลยก็คือ สนุกเมื่อวานก็เลยไปให้กำลังใจไอซ์พาริสค่ะเพราะเขาเล่นละครโลกหมุนรอบเธอให้แอนด้วยให้ช่อง3ด้วยค่ะ
ค่ะ
พอได้ไปดูสัมพันธ์ได้คุยกับไอแล้วมันยิ่งกระตุ้นเลยไหมเนี่ย
คือมันกระตุ้นแอนมาตั้งนานแล้วค่ะจริงๆแล้วอ่ะ <laughs> มันกระตุ้นมาตลอดอยู่แล้วค่ะค่ะ
เออ
เราก็ไปยืนดูแบบเออน่าสนุกดีเนอะแล้วก็มันก็ไม่ยาวมากด้วยมันแค่แบบชั่วโมง40 นาทีแป๊บเดียวเราก็เสร็จแล้ว ก็อมยิ้มกลับบ้านเพราะเรื่องเขาน่ารักค่ะ
ค่ะเริ่มเห็นภาพตัวเองแบบอยู่บนนั้นแล้วหรือยังพี่
ไม่ยังไม่กล้าคิดยังไม่กล้าคิด
เออ
ค่ะค่ะ
เห็นว่าไปกันหลายคนด้วย
ใช่ค่ะก็มีพี่เจมส์จิคุณเอน้องโฟมค่ะก็ไปกัน 4 คนไปให้กำลังใจไอซ์ค่ะ
อืม อืม อ่าสำหรับสองคนนี้ถือว่าเป็นแบบลูกรักคนใหม่แล้วหรือยังฮะ
ลูกสะใภ้ค่ะลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้เพราะว่าเราพี่คือว่าลูกสะใภ้ทุกคนกรี๊ดเลยพี่แอน
เนี่ย
เหรอ
ใช
ใช่
่
แอนพูดตอนไหนนะ
พี่แอนใน story
อ๋อใน story ใช่ก็แซวเขาค่ะ
เออ ค่ะพอเราเรียกเขาว่าลูกสะใภ้เขารู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เรียกกันมาตลอดนะคะก็เรียกกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาพิมพ์ก็จะพิมพ์ว่าเป็นลูกสะใภ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เออ อ่า
แล้วคุณลูกชายเขาว่ายังไงบ้าง เรียกออกสื่อ
เออไม่ได้ถามเขาเขาอนุญาตไหมไม่รู้ว่าเราไปเรียกก่อนแล้วว่า
เออ
มัดเขาเรียกนะเราแบบผูกมัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออหลายคนบอกว่าถ้าเป็นแบบ ลูกบ้านพี่แอนคือยังไงก็แบบ
ได้แต่งกันใช่ไหม
ได้
ได้ดองกัน
<laughs> ได้ดองแน่นอนเลย
ได้ดองกันแน่นอนค่ะค่ะ
เออ
ก็คู่ที่แอนรู้จักก็มักจะไม่ค่อยพลาดนะคะ
เออแสดงว่าพี่แอนคือเชียร์คนนี้ก็ตั้งแต่ต้นเลยที่ได้เจอ
เขาก็ เหมาะสมเหมาะสม
อย่างคู่นี้เขามีสิทธิ์ลุ้นไหมพี่แอน
อะไรนะคะ
คู่นี้เขามีสิทธิ์ลุ้นไหมคะตอนนี้
โห ให้เขาตอบเองดีกว่าไหม เขาค่อนข้างไม่เหมือนคู่หมากคิมเขาก็จะมีพื้นที่ของเขาหมากคิมมันแบบซ่าๆอะไรพูดอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเราก็จะกล้าแซวแต่ของพี่เจมส์เขาก็จะให้เขาตอบเองดีกว่า
เออ อืม อืม อ่า
แต่เมื่อกี้พี่แอนบอกว่าแอนเห็นแล้วคือเป็นคู่ที่น่ารัก
น่ารักน่ารักมากค่ะน่ารักมากก็ดีเลยอะค่ะก็อย่างที่บอกก็เชียร์ค่ะแอนก็เชียร์
อืม
ค่ะถ้าเขาแบบ จบลงเอยอะไรเงี้ยมันจะดีมากอะค่ะ
อืม
แต่ถ้าลูกชายสลัดโสดไปอีกคนนี่คือ
ไม่เหลือใครในวงการแล้วนะ
ต้องหาลูกชายใหม่พี่แอน
ไปเกาะณเดชน์มันณเดชน์อย่าเพิ่งรีบไปได้ไหม
น่าจะไปก่อนค่ะ
นาได้อาจจะไปก่อนเจมส์จิหรือเปล่า
อ๋อเหรอ ไม่รู้ใครก่อนหลังแต่ว่า
เออ
ก็ใจหายนะแบบเราเจอเขาตอนอายุ18ตอนนี้เขาก็แต่งงานมีครอบครัวกันไปแล้วอะค่ะค่ะก็ดีใจ
เออ จริงๆอย่างคุณโฟมเองเขาก็สวยอะไรเงี้ยพอจะมีโอกาสแบบว่าเอามาเล่นในแอนทองโปรดักชั่นบ้างไหมคะ
สวย แต่ด้วยทางจะเล่นแข็งนะผม <laughs> ไม่น่าใจว่าจะเล่นได้นะ
เออเป็นเพื่อนพระเอกอะไรอย่างเงี้ยสักนิดนึง
ค่ะ เป็นเพื่อนพระเอกใช่ไหมแต่เขาสวยค่ะเขาสวยค่ะค่ะ
เอา เนาะแสดงว่าอาจจะไม่มีแววทางด้านการแสดง
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยก็แบบชอบแซวนางอะว่าแบบเฮ้ยแบบ
เออ
เขาก็แบบดูเหมือนกับแม่เอาหนูไปเล่นเป็นตัวประกอบได้อะไรเงี้ยค่ะ
เออเห็นไหมล่ะพี่แอนเขาจีบแล้วยังไงดีคะ
เราก็แบบอย่าเลยอะไรเงี้ยแกเล่นไม่ได้
ทำไมปิดโอกาส
อะไรเงี้ย
เออแม่ปิดบทเลยตัดบทเลยเหรอ
ทำไมปิดโอกาสเลย
โอกาสก่อนต้องพิสูจน์ตัวเองนิดนึงเป็นลูกสะใภ้พี่ยังพิสูจน์ไม่ได้
เออ
จริงๆแปลว่าเจมส์เขาก็พยายามพามาให้พี่แอนมาแนะนำให้พี่แอนรู้จักตั้งแต่แรกๆเลย
คือเขาก็ปกตินะคะเหมือนแบบ โดยบังเอิญมากกว่าเพราะเขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาหมายถึงว่าเขาเจอกันบ่อยแล้วเราบางทีเราเจอเจมส์ก็จะเป็นจังหวะ ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้รู้จักน้องแบบรวดเร็วและใกล้ชิดค่ะ
เมื่อกี้คุณแม่แซวว่าลูกๆคือเห็นตั้งแต่18แล้วตอนนี้คือแต่งงานไปหมดเลย
ค่ะ
คุณแม่ค่ะ
อ่า
เนี่ยแต่ลูกๆแต่งไปหมดแล้วคุณแม่
เอ้ยปล่อยพี่เป็นตำนานไปเถอะ ปล่อยพี่ไปก่อน
เออ
มีไหมคะลูกแซวบ้างไหมคะ
ไม่มีใครแซวแล้วค่ะเขาเลิกถามกันแล้ว
ไม่มีใครกล้าแซว
ไม่มีใครกล้าแซวแอนแล้วไม่มีใครเขาปล่อยผ่านไปแล้ว
ไม่มีใครกล้าแซว
เออ
ค่ะ
เพราะหลังจากนี้ จะมีละครมีอะไรที่เอาลูกๆมาอีกไหมคะ
อ๋อ ของเจมส์ที่เล่นกับแอนอยู่ก็เรื่องโลกหมุนรอบเธอกับไอซ์พาริสแล้วก็โบเมลดานะคะแล้วก็
ค่ะ
ละครที่บอกไปก็มีพี่ต่อกับพี่ย่าที่เล่นอยู่กับแอนค่ะก็คู่นี้ก็
อ่า
ลุ้นอยู่
นี่จะเป็นลูกชายคนใหม่
ใช่นะคะ
น้องต่อ
ที่ต่อ
ต่อน่ารักมากคือเป็นเด็กแบบตั้งใจทำงานแบบสุดๆสุดๆนะจนแอนแบบขี้เกียจไม่ได้เลยเพราะกลัวตอบคำถามเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาจะเป็นคนทำการบ้านแบบทุกเม็ด
เออ
ค่ะก็ดีใจที่แบบ เห็นนักแสดงที่มี passion ทางการแสดง
เขาบอกว่าพี่แอนใจดีแบบไม่ตรงปกที่คนอื่นรีวิวเลย
เออ
เออ เขาตั้งใจไงเราก็เลยไม่ต้องไปอะไรเขาเยอะไงเพราะเขาตั้งใจมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ซึ่งโดยปกติจะแบบว่า เราลูกชายลูกสาวพี่แอนก็จะบอกว่าอุ้ยคุณแม่ดูเลย
ไม่บอกว่าอย่างหมากแรกๆก็พูดบอยแล้วอยู่ไปสนิทเขาก็จะมีแบบว่าเกเรบ้างหมายถึงว่าให้กินก็ให้ไม่ให้กินขนมก็กินอะไรอย่างเงี้ยแต่ต่อเขาจะค่อนข้างแบบเป๊ะๆไง
เออ
อ่า
ก็
เออ
เลยคุยกันง่ายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าต่อนนี้ดุน้อยสุดแล้วในบรรดา
ไม่เคยดุเขาเลยไม่กล้าดุเขาไม่ยังไม่รู้จังหวะเขาคือเขาเป็นน้องใหม่ที่มาเล่นมาทำงานให้ช่อง3ด้วยแล้วก็จับจังหวะเขาอยู่ว่าเขาจะแบบไหนค่ะ
อย่างนี้ขึ้นแท่นลูกรักไหม
แอน รักเด็กทุกคนที่
เออ
มีความตั้งใจในการทำง
เอา
ที่มีความตั้งใจ
านใช่แอนชอบเด็กที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจในงานที่ตัวเองรับผิดชอบ
อ่า
แล้วจะให้คะแนนเยอะหน่อย
เออ
และอาจจะต้องรอดูพรุ่งนี้ใช่ไหมคะแม่
อ่ะ
ก็รอดูนะคะพี่ต่อพี่ย่าก็เป็นเคมีใหม่ๆค่ะ
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
แค่อินเสิร์ตนิดนึงนะคะ
นี่เปิดกล้อง นี่เปิดกล้องเลยใช่ไหมคะพี่แอน
เปิดแล้วค่ะ
โปร
<laughs>